Top5 Thai League EP 3 นี้ เราจะพาไปพบกับ 5 เสื้อแข่งสุดสวยประจำฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้กันครับ อันดับที่ 5 ได้แก่เสื้อเยือนของทีมแข้งเทพ True Bangkok United ที่ปีนี้มาในแนวหวานแหววกับสีชมพูอ่อนโทนพาสเทล แพทเทิร์นคอกลมเรียบง่าย ภายใต้คอนเซปต์ของทีมในปีนี้ นั่นก็คือ Let's Make it True โดยสีชมพูนับเป็นสีที่อยู่ในเทรนด์ปี 2020 เพราะฉะนั้นเรามักจะเห็นหลายต่อหลายทีมในฟุตบอลไทยนำมาทำเป็นสีประจำเสื้อแข่งขันในปีนี้ครับ อันดับที่ 4 ลงใต้ไปกันที่ทีมในออมสินลีกโปรกับทีมปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี FC ที่ติดอันดับมาด้วยเสื้อเหย้าสีเขียวมรกตตัดกับคลิปสีเหลืองดูลงตัว ซึ่งเป็นสีประจำของทีมอีกด้วยครับ และยิ่งได้มาเห็นเบื้องหลังกว่าที่จะมาเป็นเสื้อเหย้าของทีมแล้วนั้น ต้องบอกว่าทีมงานออกแบบนั้นพิถีพิถันทุกขั้นตอน กว่าจะมาเป็นเสื้อแข่งขันตัวนี้จริงๆ สนนราคาก็จับต้องได้เพียงแค่ตัวละ 399 บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 3 ยังคงอยู่ในออมสินลีกโปรกับทีมน้องใหม่ของลีก อย่างทีมนักรบเมืองเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดที่เปิดตัวเสื้อเหย้าประวัติศาสตร์ของทีม ในการเลื่อนชั้นด้วยสีน้ำเงิน ตัดกับสีเหลืองทอง ผสานด้วยลวดลายผีตาโขน สัญลักษณ์ประจำจังหวัดบนตัวเสื้อ แถมราคาก็ตกตัวละเพียงแค่ 299 บาททำให้เสื้อเหย้าล็อตแรกของทีมนักรบเซไลที่นำออกมาวางจำหน่ายหมดภายใน 7 วันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 ได้แก่เสื้อเหย้าของทีมฉลามชลชลบุรี FC ที่ปีนี้มาพร้อมเอกลักษณ์สีน้ำเงิน แต่เป็นโทนใหม่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น จิตวิญญาณ และความอดทนของทีมฉลามชล ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีการปักข้อความภาษาอังกฤษ Bike to the End ที่บริเวณชายเสื้อด้านล่างซ้าย เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้แก่ทีมยามลงสนาม และลวดลายเขี้ยวฉลามตามคอนเซปต์กัดไม่ปล่อย มาพร้อมกับเทคโนโลยี Dry Fit เพิ่มความสบายในการสวมใส่อีกด้วยครับ เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วต้องยกให้กับเสื้อเหย้าของทีมจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดน้องใหม่แห่งศึก M150 Championship ที่มาในสีแดงสด โดดเด่นด้วยลวดลายงูจงอางบริเวณกลางอกเสื้อ เพิ่มความน่าเกรงขามยามลงสนามให้กับแข้งขอนแก่นยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดี แถมยังเก๋ไก๋ทำเสื้อเอาใจแฟนบอลทุกเพศทุกวัยทุกขนาด เมื่อผลิตเสื้อให้กับแฟนบอลตั้งแต่ไซส์ XS ยันไซส์ 6XL เลยทีเดียวล่ะครับ และนี่ก็คือ 5 อันดับเสื้อแข่งสุดสวยประจำฟุตบอลไทยลีกปีนี้ ซึ่งที่จริงแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายทีมที่ดีไซน์เสื้อในปีนี้มาได้อย่างสวยงาม รักทีมใดชอบทีมใดก็หาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ